วันนี้มาในลุคแบดบอยนะคะคุณพี่
วันนี้มาในลุคของทรงอย่างแบด
โอปโป้
ออปป้า
แม่
ภาพมันกำลังรออ่ะ
ก็คือ
กำลังรอใช่ไหมโอเคได้จ้ะ
ซึ่งเธอปิด Wi-Fi หรือยัง
ปิดแล้วจ้ะ
โอเคนะครับผม
แต่นะหนูขอดูอีกรอบหนึ่งนะหนูว่าหนูปิดแล้วนะปิดแล้ว
โอเคนะครับ ลูกค้าหรือว่า FC นะครับผมเข้ามาแล้วนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์ก่อนนะครับ ตอนนี้พี่เอเปิดตัวในร่มนะครับเพราะว่าแดดนี่ร้อนมากนะครับแล้วก็
ใช่แล้ว
สงสารทีมงานด้วยนะฮะต้องถือกล้องนะฮะ
น่ารักมาก
มุมสวยมุมสวย
ก็ต้องดูแลซึ่งกันและกันนะครับผม
โอเคได้ได้
<laughs> เพราะว่า นางบอกว่า เหมือน หน้ามืดนิดๆนะครับ
ใช่วันนี้กินชาใจสั่นเซเซ
ครับผม พอดีไปเจอชาซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะฮะ
รีบเลยใช่ไหมปกติไม่กินนะ หนึ่งแถมหนึ่งรีบเลย25
ปกติ
บาท
25 บาท2แก้วนะฮะ
ใช่
ก็เลยจัดไปซะ2แก้วนะครับ ทีนี้ก็ใจสั่นนะครับ
อืมพี่เอบอกว่าไม่เผื่อพี่ก็เป็นอย่างนี้แหละใช่ไหม
<laughs> ถูกต้อง โอเคนะครับผมเข้ามาแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม เดี๋ยวพี่เอจะ พูดถึง วันนี้เป็นไงบ้างกุ้งวันนี้มีอะไร บอกท่านผู้ชมซิว่ามีอะไรพิเศษบ้าง
วันนี้เหรอคะ
ครับผม
พี่เอมีอะไรพิเศษหรือเปล่า
อ๋อวันนี้ก็มีคุยกับลูกค้าหลายท่านนะครับก็ ลูกค้าก็ให้ความเขาเรียกว่า มี ทักเข้ามาสอบถามนะฮะเกี่ยวกับรายละเอียดเกี่ยวกับรถนะฮะเพราะว่าพี่ ยิงเพจรถตู้ไปนะครับ เข้ามาก่อนครับ ก็ลูกค้าก็ทักเข้ามาหลายท่านนะครับผมก็ เดี๋ยวนัดวันรู้สึกว่าวันอาทิตย์นี้นะน้องกุ้งเนาะพี่เอจะเขาเรียกว่าวิดีโอคอลนะฮะให้ลูกค้าดูรถเลย นะฮะแล้วก็พูดง่ายว่า ให้ลูกค้าดูรถออนไลน์ไปเลยนะฮะแล้วก็
จองจบแบบออนไลน์
จองจบแบบออนไลน์
เราก็ทำหลายเคสแล้วนะคะลูกค้า
ทำหลายเคสนะฮะซึ่งเรายังทำอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับผมไม่มีหยุดยั้งนะครับ กี่ท่านแล้วน้องกุ้ง
สามท่านจ้า
3 ท่านนะฮะ เข้ามาแล้วนะครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe นะฮะ ให้เพื่อนๆที่กำลัง เรียกว่ามองหารถยนต์มือสองอยู่นะฮะได้เห็นนะครับผม เดี๋ยวพี่เอจะพูดถึงเนื้อหาสาระอีกทีนะครับ
อ๋องั้นนึกเบอร์ส่งมาให้
วันนี้อากาศค่อนข้างร้อนนะน้องกุ้งเนาะ
ใช่แล้วพี่เอ
กลับมาร้อนอีกแล้วเหมือนฝนจะหมดแล้วนะ
อืมฝนตกต่างจังหวัดแต่ไม่ตกที่เราที่กรุงเทพ
ต้อง ใช่แต่ตอนเช้าๆก็ แถวบ้านพี่เอกก็ลมเย็นๆนะฮะเหมือนมีฝนที่อื่นนะครับเป็นลมเย็นๆนะครับ ว่าไงครับ
พร้อมละ
พร้อมแล้วนะครับ
ลูกค้าบอกอยากดูรถแล้วค่ะ
โอเค สวัสดีครับผมพบกับสมชายนะฮะที่เต็นท์พอเพียง วายพีพี Auto นะครับผมพบกันนะฮะเวลายามเย็นเช่นนี้นะฮะซึ่งเต็นท์พอเพียง YPP ของเรานะฮะจะมีการไลฟ์สดนะครับผมทางช่อง YouTube Channel นะฮะก็คือจะไลฟ์สดกันเป็นประจำเกือบทุกวันนะฮะก่อนอื่นนะฮะพี่เอขอแจ้งก่อนนะครับว่า เต็นท์พอเพียง วายพีพี ของเรานะฮะอยู่ตลาดรถยนต์ออโต้คาซ่าถนนรามอินทรา 67 นะครับเปิดทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์นะครับตั้งแต่เวลา ประมาณ 9 นาฬิกาจนถึงเวลาประมาณ 18 นาฬิกานะครับซึ่ง เต็นท์ของเรานะฮะพี่เอขอแจ้งเลยนะฮะว่าเต็นท์พอเพียง วายพีพี ของเรานะฮะจะคัดนะฮะเฉพาะรถยนต์ ที่เป็นรถเกรด A เท่านั้นนะครับผมเฉพาะรถสวยๆนะฮะรถไม่สวยเราไม่ขายนะฮะเราทำไม่เป็นนะฮะต้องเรียนท่านผู้ชมเลยนะฮะหรือว่า FC เลยนะฮะเพราะฉะนั้นรถที่ มีอยู่ในร้านของพอเพียง วายพีพี ของเรานะฮะก็คือเป็นรถเกรด A ทุกคันนะครับผมก็คือจะได้ ท่านผู้ชมหรือว่า FC จะได้ทราบ นะครับว่าทางเต็นท์ของเรามีมาตรฐานนะครับด้วยประสบการณ์มากกว่า 30 ปีนะครับแต่ว่าพี่อายุไม่ถึงนะฮะอายุแค่ 20 ต้นๆ
โอเค ยังไม่ได้บวกอีก20ใช่ไหม
ก็คือไอ้ด้วยประสบการณ์มากกว่า 30 ปีเนี่ยเราคัด สรรเฉพาะรถสวยๆเพื่อส่งมอบให้กับลูกค้าทุกท่าน นะครับผมโอเคงั้นวันนี้พี่เอจะพามาดูรถนะฮะที่เขาเรียกว่าเป็นพระเอก สำหรับตอนนี้นะครับนั่นก็คือ แทน โตโยต้าคอมมูเตอร์นะฮะ 3.0 นะครับผมดีเซลปี 2017 นะครับผม รถสวยสภาพนางฟ้าซึ่งเป็นรถเกรด A นะครับผมน้องกุ้งพาท่านผู้ชมดูซิบอกคุณลูกค้าดูซิว่ารถเราเป็นยังไงบ้าง
ก็สวยสภาพเดิมไฟหน้าใสกริ๊กเลยค่ะพี่เอ
ใช่แล้วครับผม
มีมาพร้อมไฟตัดหมอกนะจ๊ะ
ครับ
เดี๋ยวดูสีรอบคันนะคะสีบางเดิมนะคะพี่เอ
ใช่ครับผม สำหรับคุณลูกค้าที่กำลังมองหารถตู้นะครับไปไว้ใช้งานส่วนตัวหรือว่าไปวิ่งงานนะครับผมพี่เอกขอเรียนเชิญนะครับที่เต็นท์พอเพียง
อืม
YP ของเรานะฮะ
ใช่แล้ว
เป็นร ถที่นี่นะครับน้องกุ้งจะเป็นรถมือเดียว นะครับรถมือเดียวป้ายแดงไม่แท้นะครับเช็คศูนย์ตลอดนะครับการันตี 100% นะครับท่านผู้ชมที่หรือคุณลูกค้าที่กำลังมองหานั้น
ได้รถสวยแน่นอน
รับรองว่า ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับผม
ใช่แล้ว
โอเคน้องกุ้งพาท่านผู้ชมไป
สวัสดีลูกค้าทั้งสองท่านนะคะ
จะร้อนนิดนึงนะครับน้องกุ้ง เดี๋ยวพี่เอขึ้นไปนั่งให้ดูก่อนนะครับ โอ้โห ท่านลูกค้าโทรมานะฮะขออนุญาตไม่รับสายนะครับขออนุญาตไม่รับนะฮะ เพราะว่า กำลังไลฟ์สดอยู่นะฮะเดี๋ยวผมโทรกลับนะครับผมนี่แหละครับน้องกุ้งขนาดพี่ไลฟ์อยู่เนี่ยลูกค้าจะโทรเข้ามาเยอะมากนะฮะต้องบอก FC เลยนะฮะหรือว่าบอกลูกค้าเลยนะฮะว่าต้องกราบขอประทานอภัยจริงๆนะครับเพราะว่า
ค่ะ
ลูกค้าพี่เอค่อนข้างเยอะครับผม เขาเรียกว่าเข้าแถวเลยนะฮะเข้าแถวเพื่อจะคุยกับพี่เอนะฮะตัวนี้โม้หรือเปล่ากุ้ง
ไม่โม้ค่ะเรื่องจริงเขา ทำงานนี่ไม่มองหน้าน้องนะคะอยู่แต่กับหน้าจอโทรศัพท์นะคะเพราะว่าคุยกับลูกค้าเดี๋ยวก็ติ้งตองติ้งตองติ้งตองมา
พูดไงคุยกับลูกค้าทั้งวันนะฮะ
ใช่
บางทีก็คุยคนเดียว
<laughs> อ่ะไปต่อค่ะ
ไปต่อครับผมน้องกุ้งมาดูสิคันนี้ไม่เท่าไหร่นะครับ
ไม่100,000นะจ๊ะ114,169 กิโลค่ะพี่เอ
ไม่ก็คือแสนต้นๆเท่านั้นนะครับผม
ใช่แล้ว
คอนโซลเป็นไงน้องกุ้งบอกท่านผู้ชมที่คอนโซลเป็นไงบ้าง
ใหม่มาก
ครับผมคันนี้นะฮะเป็นเกียร์แมนนวลนะครับผมมาพร้อมกับความปลอดภัยคือแอร์แบ็กคู่ ABS นะครับผม
ใช่แล้วค่ะ
พูดง่ายว่าสภาพภายในนี่ใหม่ทุกจุดนะครับน้องกุ้ง
ใหม่มากอ่ะดูสภาพเบาะ
คือพูดง่ายว่าเบาะนี่เจ้าของเดิมนี่ดูแลเป็นอย่างดีนะน้องกุ้งเนาะ
ใช่แล้วค่ะ
น่าจะไม่ค่อยได้นั่งนะฝั่งนั้น
ฝั่งนั้นไม่ได้นั่งค่ะ
ครับผม
อย่าว่าแต่ฝั่งข้างหน้าค่ะพี่เอข้างหลังเหมือนกันค่ะ
ข้างหลังเป็นยังไงครับ
สภาพกริบเลยนะคะ นี่ ใหม่จริงๆค่ะลูกค้า
พูดง่ายว่าใหม่ทุกจุดนะครับ
ใช่แล้ว
หลังคาเป็นไงน้องกุ้ง
หลังคาก็ใหม่ค่ะ
ใหม่มากนะครับผม
รถสวยไม่แท้เช็คศูนย์ทุกระยะนะจ๊ะ
ใช่แล้วครับผมโอเค
คานหน้าเดิมทุกจุดนะคะลูกค้า เดี๋ยวพาไปชมในส่วนของห้องเครื่องกันค่ะพี่เอ
มาดูในส่วนของ
ลูกค้าที่สนใจอยากเอาไปทำป้ายเหลืองนะพี่เอก็สามารถทำได้นะ
ฝากระโปรงหน้านะครับผม ใช่แล้วครับ มาดูในส่วนของฝากระโปรงหน้านะครับเช่นเดิมน้องกุ้ง นะครับ น็อตฝากระโปรงนะครับไม่เคยขันไม่เคยขยับนะครับผม เม็ดอาร์คสปอตโรงงานนะครับยังอยู่ครบนะครับผมถ้าเกิดรถชนมาเม็ดอาร์คสปอตนี้จะหายไปนะน้องกุ้งเนาะ
ใช่แล้วค่ะ
พูดง่ายว่าหายไปสามารถซ่อมได้แต่ไม่เหมือนเดิมนะครับผมไม่ว่าจะเป็นQC โรงงานนะฮะเป็นสติ๊กเกอร์เป็นเมจิกแต้มๆนี่คือ QC โรงงานเขา
อืม
นะครับเวลาเขา QC รถนะครับผมคันนี้คือเป็นเครื่องยนต์ 3.0 ดีเซลนะครับผม ขุมพลังนั้นไม่ต้องพูดถึงครับ ขับมันขับสนุกทันใจนะครับผมโอเคนะครับ คันนี้นะครับคือ Toyota Commuter นะฮะ 3.0 เกียร์ธรรมดาปี 2017 นะครับผมราคามาแล้วครับราคานะครับราคาเพียงแค่ 789,000 บาทนะครับผมราคาเพียงแค่ 789,000 บาทเท่านั้นนะครับผม จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับโปรโมชั่นของเราก็คือนะครับผม 1 ออกรถ0 บาทนะครับผม 2 ฟรีภาษีฟรีพรบนะครับผม 3 ฟรีบริการฉุกเฉิน 24 ชั่วโมง 1 ปีเต็มนะครับผม 4 ฟรีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์นะครับน้องกุ้ง และที่สำคัญ 5 นะครับฟรีน้ำมันเต็มถังนะครับผมคันนี้นะครับคุณลูกค้าสำหรับคุณลูกค้าที่มีเครดิตนะน้องกุ้งนะ จะได้ดอกเบี้ยพิเศษนะครับผมดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นที่ 2.59% นะครับผมสำหรับคุณลูกค้าที่มีเครดิตนะครับ สำหรับคุณลูกค้าที่จะเอารถตู้นะฮะไปวิ่งงานนะครับก็คือจะไปทำป้ายเหลืองนะฮะเรามีไฟแนนซ์นะฮะเรามีไฟแนนซ์รองรับนะครับผม บริการให้คุณลูกค้าได้เลยนะฮะหรือว่าคุณลูกค้าที่ เป็นป้ายฟ้าจะไปวิ่งรับงานก็ได้นะฮะวันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่า คุณลูกค้าจะเลือกแบบไหนนะครับผมโอเคนะฮะสำหรับน้องกุ้งบอกท่านผู้ชมที่ว่าถ้าเกิดเป็นพนักงานบริษัทเนี่ย เอกสารที่ต้องใช้มีอะไรบ้างครับ
สำเนาทะเบียนบ้านนะคะสำเนาบัตรประชาชนนะคะ statement ย้อนหลัง6เดือนสลิปเงินเดือนค่ะหรือว่าหนังสือรับรองเงินเดือนค่ะพี่เอ
ใช่แล้วครับผมในกรณีที่เป็นข้าราชการล่ะนะกุ้งข้าราชการ
ข้าราชการนะคะสำเนาบัตรสำเนาทะเบียนบ้านสำเนาบัตรประชาชนนะคะหนังสือรับรองเงินเดือนแค่นั้นค่ะพี่เอ
ใช้แค่3อย่าง
ใช่แล้วค่ะ
โอเคครับแล้วก็ในกรณีถ้าเกิด รายได้ไม่ถึง2เท่าของค่างวด ต้องทำยังไงครับ
สามารถกู้ร่วมได้เลยค่ะพี่เอบางไฟแนนซ์ก็พี่น้องกู้ร่วมกันได้นะบางไฟแนนซ์ก็สามีภรรยานะคะพ่อแม่ลูก
สามารถ ครับผมในกรณีที่จะกู้ร่วมได้ก็จะมีอยู่นะฮะเงื่อนไขง่ายๆก็คือ เป็นสามีภรรยา
ค่ะ
เป็นพ่อเป็นลูกเป็นแม่เป็นลูกนะครับผมหรือว่าเป็นพี่กับน้อง
อ่า พี่น้องสายเลือดเดียวกันอยู่ทะเบียนบ้านเดียวกัน
สายเลือดเดียวกัน ใช่แล้วครับผมสามารถกู้ร่วมเพื่อมารวมรายได้ให้ได้2เท่าของค่างวดนะครับผมคันนี้นะครับสำหรับลูกค้าที่มีเครดิตนะครับผมค่างวดจะอยู่ที่
ค่ะ
13,000 บาทนะครับผม 13,000 บาทเป็นเวลากี่เดือนน้องกุ้ง
72งวดค่ะ
72 งวดหรือว่า
6ปี
6 ปี นะครับ72
ค่ะ
งวดก็คือเดือนละ 13,000 บาทนะฮะ
ใช่ สำหรับลูกค้ามีเครดิตนะพี่เอรับดอกเบี้ย2.79นะ
ก่อนอื่นต้องขอ ใช่แล้วครับสำหรับลูกค้าที่มีเครดิตเริ่มต้นที่3และ4 ปี 2.59 ครับผมแล้วก็
อ่า
5 ปี 2.79 นะครับผม 6 ปี 7 ปี 2.99 ครับน้องกุ้งโอ้โหเป็นไงครับ
โอ้โห ดอกเบี้ยถูกมาก
ดอกเบี้ยถูกมากก่อนอื่นนะฮะพี่เอขอแจ้งก่อนนะฮะมีเฉพาะที่นี่ที่เดียวนะกุ้งนะ
จ้ะ
เฉพาะที่เต็นท์พอเพียง วายพีพี เท่านั้นที่เราทำได้นะฮะที่อื่นพี่เอไม่การันตีนะครับผม <laughs> สำหรับคุณลูกค้าที่กำลังมองหารถตู้อยู่นะฮะเพื่อไปไว้ใช้งานส่วนตัวหรือว่าไปวิ่งรับงานนะฮะขอเรียนเชิญนะครับที่เต็นท์พอเพียง วายพีพี Auto เท่านั้นนะครับผมเพราะว่าเป็นรถสวยเป็นรถเกรด A เป็นรถมือเดียวไม่แท้การันตี 100% นะฮะขอย้ำอีกทีนะครับผมนี่คือ Toyota Commuter นะครับ 3.0 MT เกียร์ธรรมดานะครับผมปี 2017 นะครับผมราคาเพียงแค่ 789,000 บาทนะครับผม 789,000 บาทนะครับผมจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับผม โปรโมชั่นของเราก็คือ 1 ออกรถ0 บาทนะครับน้องกุ้ง 2 บริการฉุกเฉินฟรีบริการฉุกเฉิน 24 ชั่วโมง 1 ปีเต็มนะครับผม 3 ฟรีภาษีฟรีพรบนะครับผม 4 ฟรีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์นะครับผมแล้วก็ 5 ฟรีน้ำมันเต็มถังนะครับน้องกุ้ง
ค่ะ
สำหรับคุณลูกค้าที่ดูแล้วนะครับสนใจนะครับ รีบโทรเลยนะครับที่เบอร์พี่เอนะครับตอนนี้ครับผม 095 750 7857 095 750 7857 และเบอร์น้องกุ้งครับ
0858120888ค่ะอีกเบอร์หนึ่งนะคะเป็นเบอร์พี่ปูนะคะ0882363636ค่ะ
ครับผมพวกเรานะฮะไม่ว่าจะเป็นพี่เอหรือน้องกุ้งและก็ทีมงานของเรานะฮะยินดีให้คำปรึกษานะฮะ ลูกค้าไม่ต้องเกรงอกเกรงใจนะฮะลูกค้าสามารถทัก inbox เข้ามาสอบถามได้เลยช่องทางการติดตามของเรามีกี่ช่องทางน้องกุ้ง
มี3ช่องทางค่ะพี่เอ๋มี YouTube ที่เรากำลังไลฟ์นะคะแล้วก็มี TikTok แล้วก็มีเพจรถนะคะพอเพียง
ครับ ครับ ครับผม
วายพีพี รถมือสองค่ะ
ครับผมและอีกช่องทางหนึ่งก็คือช่องทาง LINE นะครับ LINE แอดนะครับผมลูกค้าพิมพ์
ไลน์แอดอีกช่องทางหนึ่ง
@ พอเพียง _auto car นะครับลูกค้าพิมพ์ @porpiang_auto car นะครับคุณลูกค้า add ไลน์แล้วทัก inbox เข้ามาสอบถามได้เลยนะฮะไม่ต้องเกรงอกเกรงใจนะฮะขอเพียงแค่คุณลูกค้าเปิดใจนะฮะอยากมาออกรถกับเรานะฮะมาออกรถที่เต็นท์พอเพียง วายพีพี Auto นะฮะเรายินดีให้คำปรึกษาก่อนออกรถนะครับผมโอเคนะฮะก่อนจากกันวันนี้นะฮะพี่เอกขอฝากท่านผู้ชมหรือว่า FC ทุกท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe นะฮะจะได้ไม่พลาดทุก EP นะครับผมแล้ว EP หน้าจะมีรถอะไรมาอัปเดตอีกทีพี่เอจะ ก็คือลูกค้าต้องกดติดตามนะครับผมสำหรับวันนี้พี่เอน้องกุ้งและทีมงานพอเพียง วายพีพี ต้องขอตัวลาไปก่อน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ